ซ่อมสิศาสตร์ by ดี ซี Service วันนี้ก็ มาพบกับการ unbox และรีวิวไขควงกระแทกของ OSUKA นี่ OCID แปดสองหนึ่ง ดี รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สองจุดศูนย์ แอมป์ อ่ะนี่ มี ของแถมอีกอันนึงอันนี้ก็แถมนะเป็นดอกแล้วก็จะมีตัวนี้ ที่แถมมาเป็นไว้คล้องขอไว้คล้องเข็มขัดอ่า นี่มีบ่วงมาใช้คล้องแขนกันหลุด นี่ฟ้าบของดีปึ๊บ มาพร้อมกับกล่องนี่ตัวนี้ ในราคา สองพัน นิดๆแต่อันนี้ผมซื้อมารวมส่งแล้วนะผมสั่งออนไลน์มา รวมส่งแล้ว ประมาณ สองพัน ได้โค้ดลดมาแต่ถ้าราคาเต็มไม่โค้ดลดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะราคาประมาณ สองพัน สองพัน ไม่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไม่เกินเนี้ยเออ สองพัน นิดๆครบชุดนะนี่ไขควงกระแทก เหมาะกับงาน ดี ไอ วาย ทั่วไปและสำหรับมือใหม่กำลังอยาก ดี ไอ วาย หรืออาจจะมีติดไว้เป็นช่างซ่อมนิดนิดนิดหน่อยหน่อยต่อชั้นวางของต่อเฟอร์นิเจอร์ หรือลามไปถึงงานหลังคงหลังคางานผนังเบางานเดินไฟอะไรก็แล้วแต่นี่ช่างก็ใช้ได้ คราวนี้วันนี้จะมารีวิวกันว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไงนะแล้วก็พร้อมกับ unbox ไปด้วยเมื่อกี้ก็อธิบายแล้วมีอะไรแถมมาบ้างแล้วเดี๋ยวไปดูเปิดในกล่อง unbox ไป อันดับแรกนะเอาตรงนี้ก่อนนี่คือหัวเอาตอนใส่ก่อนนี่ถอดปุ๊บมาง่ายๆเลย ปุ๊บเอ๊ะเสร็จแล้ว เห็นไหมไวไหม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องขัน ไม่ตกอย่างไวถอดก็ง่ายกดอันนี้ไว้ก่อนนี่กด กดตัว ดอกไขควงนะ จิ้มไปจึ้งแล้วดึง ฟับหลุดแล้ว เออใส่ก็ง่ายกด เอากับเขาสิเออ อ่ะ จบไป หนึ่งฟังก์ชัน อันดับต่อมาเรามาดูนี่ มีไฟส่องสว่างด้วยแป๊บหนึ่งอ่ะ นี่เรามาดูเขามีโหมดการทำงาน หลายโหมดมาก เรามาเริ่มที่ดูที่ปุ่มนี้ก่อน ปุ่มปรับระดับความเร็ว พูดง่ายๆมันเหมือนมันเหมือนความเร็วของมอเตอร์นะเหมือนเกียร์ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันจะดูยากนิดนึงนะเออ เราเพียงแค่กด สมมติเรา นี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอย่างเงี้ย มันก็เป็นความเร็วแล้วหนึ่งสองสามก็คือเขาจะแนะนำว่า สำหรับโหมดที่หนึ่งเนี่ยที่เรากดไปเนี่ยมันจะเป็นเจาะไม้ อ่าขันไม้เออฉันใช้ว่าขันไม้ใช้กับงานไม้ อันที่สองนี่จะเป็นเหล็กบางเกียร์สองนะเป็นเหล็กบาง เกียร์สามเป็นเหล็กหนานี่ อันนี้คือแต่ละเกียร์มันนะสี่เนี่ยน่าจะเป็น เท่าที่ผมดูเหมือนขันพวกบล็อกสกรูที่มันยึดหลังคานะเออความเร็วเห็นไหมมันก็จะต่าง เห็นไหม อันนี้คือปรับความเร็วนะนี่ผมปรับความเร็ว อ่าเบอร์สี่ก็แรงหน่อยจริงๆมันแล้วแต่นิ้วเราก็ได้นะ เห็นไหมมันก็จะ อันนี้เห็นไหมเสียงมันสม่ำเสมอเห็นป่ะ อันนี้เกียร์เกียร์หนึ่งโหมดความเร็วที่หนึ่ง ความเร็วที่สองคือกดยังไงก็ความเร็วเท่านี้คงที่ เห็นไหม เห็นไหมแต่ปล่อยเขาปล่อยไกลนิดนึงมันก็ จะดับ ส่วนไอ้โหมดเนี่ยที่มันเจาะเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าการตั้งโหมดที่บอกว่าเจาะไม้โหมดแรกเจาะไม้ เจาะเหล็กบางเจาะเหล็กหนาเอ้ยนี่มันจะมีโหมด ซึ่งไอ้โหมดตรงเนี้ยความต่างอยู่ตรงนี้สมมติเป็นโหมด เห็นไหม มันก็คล้ายๆ speed อะเมื่อกี้แหละแต่มันมีแค่ตามลักษณะการใช้งาน คราวนี้รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันแลมันมีหลายฟังก์ชันเหลือเกิน งงหรือมือใหม่มาเอ๊ะฉันจะต้องเลือกยังไงอาจจะไปเจอ ไม้หนาไม้บางเหล็กหนาเหล็กบางอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่งานเออ มันมี เอ ไอ นี่เป็นไงอ่ะไขควงก็มี เอ ไอ อ่ะคิดดูเออ อ่ะไปโหมด เอ ไอ ขึ้นมามันก็ไฟติดทุกดวงเลยเห็นไหมพอไปโหมด เอ ไอ ไฟติดทุกดวงเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้จากโหมดนี้ก็คือ มันจะ รู้ว่ามันจะรู้ว่ามันจะเรียนรู้จาก การที่เราจะไขลงไปเนี่ยมันเป็นวัสดุอะไร แล้วมันก็จะจัดการให้ว่าเป็น speed ประมาณไหนยังไง มันก็จะมีเกียร์เพิ่มลดอันนี้เดี๋ยวไปดูกันตอนใช้งานจริงนะ อันนี้มาแนะนำว่ามีกี่โหมดส่วนอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือการถอนหรือโหมดถอยหลังแล้วกันเรียกง่ายๆโหมดถอยหลัง ขันสกรูออกเนี่ยมันดีตรงที่ว่าปกติถ้าเราใช้งานสว่านหรือไขควงกระแทกทั่วไปเนี่ย บางรุ่นบางยี่ห้อเวลาเราถอยถอนออกมาเนี่ย แล้วมันยังหมุนอยู่เราไม่รู้มันสุดเมื่อไหร่เราฟึด มันหล่น เวลาเรายิงผนังเบาหรือใช้งานโครงหลังคา ประมาณเนี้ยที่เราถอนสกรูออก หรือเฟอร์นิเจอร์ประกอบทั่วไปเนี่ย ไอ้การถอนออกมาเนี่ยบางทีมัน ทำให้สกรูที่เราถอนออกมาน็อตที่เราถอนออกมามันหลุดได้เพราะมันยังหมุนอยู่ แต่อันเนี้ย เขามีโหมดถอยแล้วมันหยุดเอง ก็คือเนี่ยเรายังกดอย่างเงี้ยแล้วเราคลายฟ้าออกมา มันหยุดหยุดแล้วแน่นอนว่าไอ้ตรงไขควงของเราเนี่ยดอกไขควง ไปไหนละ ไอ้ดอกไขควงของเราเนี่ยมันมีแม่เหล็กเนาะเออมันก็จะจับอยู่เพราะมันไม่สะบัดต่ออย่างนี้เป็นต้นอันนี้คืออีกอันหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันการใช้งานของเขา ส่วน นี่อีกอันนึงเราจะเห็นไฟดวงนี้มันเป็นไฟส่องสว่างนะตรงนี้เราก็เปิดได้กด นะมีไฟ มีไฟมันส่องสว่างตรงนี้นะเออ อย่างนี้ ไฟอยู่มุมตรงนี้อ่ะ นี่คือไขควงกระแทก OSUKA OCID แปดสองหนึ่ง ไอ้ พร้อมกับนี่เลยแบตเตอรี่ สองจุดศูนย์ แอมป์ อ ยี่สิบ โวลต์ เหมาะ กับงาน ดี ไอ วาย มือใหม่งานช่าง ทั่วไป ตัวเล็กกระทัดรัดดูอันติดเดียวเองดู นี่ฝ่ามือกำมิด ดู นี่ก็เพิ่มและที่สำคัญคือ OSUKA เนี่ย เขาแถมแท่นชาร์จมาในกล่องครบเซ็ตคือซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ตัว OSUKA เนี่ยนะ ตัวเนี้ยไอ้ multi power เนี่ย multi power เนี่ยแบตเตอรี่ของมันสามารถใช้ได้อุปกรณ์หลากหลายของแบรนด์นี้เลยนะ กูมันเขาจะเขาไม่ได้มีแค่อันนี้สว่านกระแทกก็มีบล็อกกระแทกก็มีไขควงก็มี อันเนี้ยตัวเนี้ยไขควงกระแทกตัวนี้ก็มี อ่าเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดกิ่งเลื่อยอะไร จีปาถะพัดลมพัดลม ใช้แบตตัวนี้ได้ยาวทุกอุปกรณ์ สำหรับบางคนบอกว่าเออซื้อมาแล้ว อยากจะใช้งาน สมมติไปซื้อมาเขามีทั้งตัวเปล่าก็คือเฉพาะ นี่เนาะนี่คือตัวเปล่า ถ้าคุณซื้อตัวเปล่าอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวเปล่าอย่างเงี้ย ประมาณพันเจ็ดพันแปด นะเนี่ยตัวเปล่าไม่ถึงสองพันนะตัวเปล่า แต่ถ้าคุณเพิ่มเงินซื้อครบชุดแบบนี้มีแบตมีกล่องมี มีดอกมีตัวชาร์จแท่นชาร์จเสร็จเรียบร้อยพร้อมกล่องสวยงามเลยนะ สองพัน กว่าบาท ก็พูดง่ายๆราคาต่างไปประมาณ สี่ห้าร้อย อ่ะเออ แล้วคุณได้ครบใช้งานได้ได้ที่สำคัญตัวเนี้ย สมมติมองว่าบางช่างบางคนแบบเออใช้งานยาวๆใช้งาน หนักๆอยากได้ให้แบตอยู่นาน สี่ แอมป์ก็มี ห้า แอมป์ก็มีไปซื้อใช้ได้ราคาอยู่ประมาณพันนิดๆเออคือผมพูดได้ว่าอันเนี้ยนะ ซื้อมาใช้ สำหรับท่านบางท่านแบบว่าเออตามงบประมาณผมว่าได้เลยนะเนี่ยตามงบประมาณเลย ไม่แพงจับต้องง่ายถ้าเทียบกับต้องไปซื้อแบรนด์ใหญ่ๆก็แล้วแต่บางคนชอบแบรนด์นู่นนี่นั่นก็ตามสะดวกแต่สำหรับท่านที่กำลังสนใจอยู่ว่าอยากจะดีทำงานเออซื้อเครื่องมือสักชิ้นหนึ่งไปใช้ที่บ้านง่ายๆไม่อะไรไม่จุกจิกไม่ได้ใช้งานบ่อยหรือช่างบางคนแบบเออขอตามงบ อยากได้งบประมาณประมาณเนี้ยก็เนี่ยไอเนี้ยยี่ห้อเนี้ยผมแนะนำว่ามันโอเคเลย ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำว่ามันโอเคเลยเพราะ ก่อนหน้านี้ไม่มีใช้เองหรอกเนี่ยเป็นตัวแรกที่ซื้อมาใช้นะ แต่ผมอ่ะเป็นช่างที่รับซ่อมด้วย ความสำคัญคือทำไมผมถึงไปซื้อมาใช้เพราะผมเคยซ่อมมันมาก่อน เนี่ยไอ้แบตอย่างเงี้ยผมเคยซ่อมมันมาก่อน แล้วทำไมถึงแนะนำมันต่างจากแบรนด์ใหญ่ไหม ถามว่าต่างไหม มันก็ต่างแล้วด้วยราคาด้วยอะไรอะเนาะด้วยคุณภาพแต่อย่างกล่องกล่องเนี่ยผมพูดเลย กล่องเนี่ยนะเดี๋ยวหยิบกล่องให้ดู ไอ้กล่องเนี่ย เนี่ยวัสดุเนี่ย ใช้คำว่า ต่างกับแบรนด์ใหญ่ๆผมว่ามันบางกว่าหน่อย บางแต่ก็พอใช้ได้แหละอย่าไปซีเรียสเออตามราคา จะเอาแบบนั้นก็ไปซื้อ หนาวันนี้หน่อยก็ไปซื้อแบรนด์เออแต่ถ้าคิดว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องกล่อง ตามวัสดุอ่ะแต่ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยผมเคยมีลูกค้าเคย เอาแบตตัวเนี้ยมาซ่อมก็คือแพ็คเซลล์ใหม่ แบตเสื่อมแพ็คเซลล์ใหม่แล้วก็ ใช้นานอยู่นะเออปีสองปีได้แล้วผมก็แพ็คเซลล์แบตให้เขาใหม่ ซึ่งถามว่าเซลล์แบตของยี่ห้อเนี้ย ผมกล้าพูดเลยว่าคือราคาถ้าคุณไปเจอแบรนด์อื่นที่เป็นแบรนด์แบบ พูดตรงๆอะนะแบรนด์แบบแบรนด์จีนมั่งที่ rate ราคาประมาณเนี้ยแบรนด์ที่ไม่ใช่ติดหูอ่ะ เออพูดตรงๆเลยไม่ใช่แบรนด์แบบมีชื่ออ่ะไม่ใช่ดีว้าวมีวอกกี้มากิต้า ไม่ใช่สแตนเล่ไม่ใช่ นั่นแหละ มันก็จะใช้แบตเซลล์แบต ต่างกับแบรนด์พวกนั้น แต่อันเนี้ยผมไม่บอกนะมันเป็นเซลล์แบตยี่ห้ออะไรเออแต่ผมพูดได้ผมเคยแกะมาซ่อมแล้ว และแพ็คเข้าไปใหม่คือแพ็คเซลล์แบตเข้าไปใหม่ซึ่งแบตเก่าที่เขาให้มาเนี่ยใช้คำว่ามาตรฐาน และ โอเคเลย มันไม่ใช่แบตเหมือนไอ้สว่านทั่วๆไปที่เราไปซื้อแบบ ยี่ห้ออะไรวะในในในราคาที่พอๆกับไอ้ตัวเนี้ย เออ ผมว่าเซลล์แบตตัวเนี้ยผมแกะมาดูแล้วเฮ้ย ราคาแค่นี้ คือผมอะไม่ตอนแรกยังไม่คุ้นหรอกไอ้ยี่ห้อเนี่ยนะพอลูกค้ามาซ่อมผมว่ายี่ห้อ ก็คงก็คิดว่ามันคงเป็นแบรนด์ทั่วๆไปแต่พอแกะเซลล์ดูเท่านั้นแหละเฮ้ย มึงให้เซลล์แบตขนาดนี้เลยเหรอวะเออ โอ้โห ใช้ได้เลยคือใช้คำว่าเซลล์แบตเขาค่อนข้างมีคุณภาพนะ เอามาเนี่ย และกล้าพูดเลยว่า เซลล์แบตเขาเจ๋งเออเซลล์แบตเขาเจ๋งคือคือเอาจริงเครื่องมือพวกนี้นะ สิ่งที่มันจะพังอ่ะ เร็วกว่าชาวสิ่งที่มันต้องพังแล้วมันต้องเสียแน่ๆแล้วต้องเสื่อมแน่ๆคืออันนี้ นี่ คืออันนี้มันเสื่อมแน่ๆยังไงก็เสื่อมเพราะมันเป็นแบตเตอรี่ เออ คราวนี้ผมถึงบอกว่าถ้ามันใช้เซลล์แบตดีอายุการใช้งานและการจ่ายกำลังไฟของมันเนี่ย ก็ต้องดีกว่า แบรนด์ที่เรทราคาประมาณนี้ผมว่าอันนี้แจ่มแหละอืม ไปหาซื้อกันได้นะอันนี้ นะ แบรนด์นี้ผมว่าใช้ได้เลย อืมกับ OSUKA OCID แปดสองหนึ่ง นี่